มาเมืองอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะกับถือว่าเป็นควายควายผูนะครับเนาะ อ่าสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่แนะนำตัวหนะครับผมชื่อว่าจังไดครับ
อ่า ผมอ่าตระกูล อ.ฟาร์มครับ อยู่ตระกูลอ.
อ่าตระกูลอฟาร์ม
ฟาร์มนะครับ ครับผม
อ่าสถานที่ตั้งฟาร์มอยู่ไสครับพี่
สถานที่ตั้งฟาร์มบ้านทินครับ
ครับ
บ้านทินอำเภอเพ็ญนะครับ
ครับผม
ติดถนนมิตรภาพเลยครับ
อ่าบ้านพินอำเภอเพ็ญ
ครับผม ติดถนนมิตรภาพ
จังหวัดอุดรธานีนี่เนาะ
แม่นครับผม
อ่านี่ครับ เอาพอดีตัวอยู่ข้างหน้าเขาชื่อว่าจังไดครับพี่
ตัวนี้ชื่อว่า อ่า เจ้าเพิ่มทรัพย์ครับผม
เจ้าเพิ่มทรัพย์
ครับ เป็น
อ่าเพิ่มทรัพย์นี่ลูกพ่อไหนครับผม
อ่า เป็นลูก อ่า ลูกชายเพชรสงครามเด้อครับเด้อ
อ่าเป็นลูกชายของเพชรสงคราม
ครับ เพชรสงครามนี่เป็นลูกของไอ้เพชรอุดรครับผม
อ่าเพชรสงครามนี่เป็นลูกของเพชรอุดร
แม่นครับ ตัวนี้ก็เป็นสั้นหลานของเพชรอุดรนั่นแหละครับ
อ๋อเป็นสั้นหลานแล้วเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือว่าเป็นพันธุกรรมทางของเพชรอุดรเนาะ
ของอีสานเฮาครับเพราะว่าแม่แม่เพิ่นก็เป็นสายอีสานครับ
อ่า อ๋อแม่เป็นสายอีสาน
แม่เพิ่นเป็นเหล่าแสงอาทิตย์ครับผม
อ๋อครับผม
เหล่าแสงอาทิตย์
อ่ะตัวนี้เจ้า ยังก่อซื้อมันน่ะ
เจ้าเพิ่มทรัพย์ครับ เจ้าเพิ่มทรัพย์
เจ้าเพิ่มทรัพย์นะเพิ่มทรัพย์นี่ได้จักปีแล้วครับพี่
อ่า สองปีห้าเดือนครับผม
สองปีห้าเดือน
ครับผม
อ๋ออันนี้เพิ่นแขวจักคู่แล้วพี่
แควอ่าคู่แรกครับ
อ่าแขวคู่แรกเนาะ
เพิ่งเพิ่งล้นครับเพิ่งล้นครับ
อ่าเจ้าเพิ่มทรัพย์
ครับ
อ่าเพิ่มทรัพย์นี่มีลักษณะเด่นนี่ยังไงครับผมสุฟังนะตัวนี้
ลักษณะเด่นเพิ่นก็ความหนาความลึกแหละครับผม
ความหนา
ครับ
อ่าความหนาความลึก
เนื้อหนัง อ่า
โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นควายที่รอเนาะครับเนาะ
ความหนาครับ
มึงมึงเริ่มจากข้างหน้าเลย
ครับ ความรอเพิ่น
นี่ ตาแต้มเนาะครับเนาะตาแต้มแก้มจ้ำแล้วก็หน้าเพิ่นก็สิเป็นควายที่หน้ารอหน้าตาเป็นมิตรเนาะ
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ ครับหน้ารอครับแม่นครับ
นี่ครับตาแต้มคืออยู่ข้างหน้าแก้มจ้ำเนาะตัวนี้ก็มีอยู่สามอ่องเลยเนี่ย
หาง ครับผม
สามอ่องแล้วก็แข้งขาโอ้ขาอีกถือว่าใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับกับสายอีสานเฮาก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับผม
แม่นว่าครับอ่านี่ก็เป็นควายที่รอขาใหญ่แล้วก็หนา
ครับ อีสานร้อย ครับ เบิ่งบั้นท้ายครับ
หนาเนาะครับเนาะ แล้วก็โอ้อ่างคือว่ามาอ่างดี อ่างดีอ่างใหญ่ครับแล้วก็มีเด่นอีกอย่างหนึ่งที่บ่าวเข้มเห็นเนาะครับเนาะก็คือกกหางโค่นหางเพิ่น นี่ครับกกหางโค่นหางเพิ่นแล้วก็เรื่องหางคุณนะครับ
ถอยดูลูกถอยชิดขวานี่ลูก ถอยชิดขวานิดนึงเออนั่นแหละ
หางเง่าเง่าลากขึ้นเลยตัวนี้โอ้ตัวนี้มันพันธุกรรมลักษณะเด่นมาจากทางอย่างนี้ทางหางมันเนี่ย
ครับนั่นแหละ อ่าทั้งพ่อเพิ่นครับ
ทางพอ
ครับพ่อเพิ่นจะให้ลูกหางแบบนี้เลยครับ
อ๋อพอเพิ่นนี่มีหาง เง่างามจริงเนาะ
ครับหางหางยาวคือกันครับพ่อเพิ่น
อ๋อนี่ครับก็คือ
หางยาว
ลักษณะเด่นของทางเจ้าเพิ่มทรัพย์นี่ครับ เพิ่มทรัพย์เนาะ
ครับเพิ่มทรัพย์ลูกชายเพชรสงคราม
อ่าเพิ่มทรัพย์ลูก
ฝากพี่น้องบ้านเฮา นะครับ พันธุกรรมสายอีสานบ้านเฮานะครับ อีสานร้อย
ครับผม
อีสานร้อยแม่เพิ่นก็สายแม่เพิ่นก็สายอีสานพ่อก็สายอีสานเลยครับ
อ๋อสาย อ๋อนี่ครับแม่กับสายอีสานพ่อกับสายอีสานเนาะอ่าถือว่ามี
เอาลูก ครับ
เป็นควายที่ งามครับหนา หนาแล้วก็มี นี่นะครับอุดมทัศนีควายไทยมาเต็มเนาะแล้วตัวเจ้าเพิ่มทรัพย์นี่เขา เปิดผสมบ่ครับหรือว่ามีน้ำเชื่อมีอย่างจำหน่ายบ่
อ่าหลังหลังจากเดือนเอ่อ เดือนพฤษภาเนี่ยครับเดี๋ยว
ครับผม
ครับอาจจะเปิดครับ
อาจจะเปิดรับผสมจริงจริงเนาะ
จะมีเปิดครับ ครับแม่นครับผม
อ๋ออาจจะเปิดรับผสมจริงแสดงว่าช่วงนี้ยังไม่ได้มี
เปิด ครับครับหลังหลังพฤษภาไปครับ
อ๋อช่วงนี้ก็คือว่าเพิ่นยังอยู่ระหว่างช่วงทำเนื้อทำตัวอยู่
ครับ
ก็เพิ่นก็
เปิดอยู่ที่ สามพัน บาท อ่าเกษตรกรเฮาบ้านเฮา
ครับผม อ๋อนี่ก็คือต่อไปเพิ่นก็สิรับผสมจริงอยู่ที่
สามเทื่อ ครับผม
สามพัน บาท
ครับผมแม่นครับ
อ่าประมาณ สามพัน บาทเนาะ
ประกันสามครั้ง
อ่ารับประกันให้สามครั้งวันนี้มีช่องทางการติดต่อป่ะครับเนี่ย
ครับ อ่าช่องทางการติดต่อก็พิมพ์เข้าไปเลยครับตระกูล อ.ฟาร์ม
ตระกูล อ.ฟาร์ม
ครับเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้าครับ
อ่านี่ครับ
หรือติดต่อที่อ่าเสียสำเรียง
ครับผม
กาลกุลนะครับ
อืม
เจ้าของฟาร์มเพิ่น
อ่านี่นะ
ซึ่งควายตัวนี้มันเป็นลูกควายผมผมก็ ให้เพิ่นมานะครับ
อ๋อครับอ่าแสดงว่าเป็นควายที่เขาสร้างบีดขึ้นมาเอง
ครับผม แม่นครับสร้างบีดขึ้นมาครับ
อ่า สร้างพันธุ์ตามพันธุกรรมเพิ่นเนาะครับเนาะถือว่างามครับตัวนี้มีมึงครับพี่น้องที่มักพันธุกรรมเนาะทางสายเพชรอุดรนี่ครับโอ้กล้ามเนื้อมาลำตัวยาวดีหนาครับแล้วก็นี่แหละหมองที่มัก หกหางแล้วก็คุณนะครับหางเพิ่น หางลามยาวเลยล่ะก็ถือว่าเป็นลักษณะเด่นทางพันธุกรรมของเพิ่นอ่าขึ้นอยู่ที่พี่น้องที่มักเนาะ
ครับผม
พี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองติดต่อเพิ่นไปเดี๋ยวอีกสักพักหนึงมันก็
ครับ ครับ
น่าจะเปิดผสมแล้วราคาอยู่ประมาณ
ครับ
สามพัน เนาะ
ครับ
อ่าช่องทางการติดต่อก็ตามที่ที่เพิ่นได้บอกไว้นะครับ
ส่วน จุดเด่นพ่อเพิ่นก็นี่ล่ะสร้างสร้างพันธุ์เนื้อนะครับ
ครับ
ถ้าเรามีโครงสร้างแม่โครงสร้างใหญ่ๆเราก็มาใส่สายเนื้อ
อ่านี่ครับ
สายเนื้อเข้าไปครับ
สำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ไปต่อยอดทางด้านเรื่องเนื้อนะเรื่องเนื้อเรื่องความหนานี่ครับก็ลองเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ไปเป็นตัวเลือกมึงนะครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็มาประกวดอยู่ในรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่เนาะ
เนื้อหนัง ครับ ครับผม
นี่ครับฟันแท้หนึ่งคู่ เอามึง
เอาเดินอีกรอบลูก
ใหญ่ๆรอรุ่นนะครับเนาะใหญ่ๆงามๆหนาๆครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามามึงอ่าคุณ
เดินให้เพื่อนดูอีกรอบไป
นี่ครับก็ถือว่าเป็น ควายที่นุ่มรอที่ยังรอเลยล่ะตัวนี้ก็เลยเอามามึงครับ
ถอยลูกถอยถอยนิดนึง ถอยนิดนึงถอยนิดนึงลูกถอย
นี่
ถอยนิดนึงเออ
เอาใหญ่ๆครับใหญ่ๆงามๆหนาๆเอาพี่ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม